ในอำเภอหนองสองห้อง ในนามของส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนชาวอำเภอหนองสองห้อง รู้สึกปลาบปลื้มและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราช และทรงมีพระชนมพรรษาครบ แปดสิบเจ็ด พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ แหล่งน้ำสาธารณะหนองหูลิง ในเขตเทศบาลตำบลหนองสองห้องในวันนี้ กระผมขอนำเรียนสภาพทั่วไปของอำเภอหนองสองห้องพอสังเขปดังนี้ อำเภอหนองสองห้องมีพื้นที่ประมาณ ห้าร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร ห่างจากจังหวัดขอนแก่นประมาณ เก้าสิบหก กิโลเมตร มีประชากรโดยรวม เจ็ดหมื่นแปดพันสี่สิบห้า คน สองหมื่นแปดร้อยสิบ ครัวเรือน แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สิบสาม แห่ง แบ่งเป็นเทศบาลตำบลหนึ่งแห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล สิบสอง แห่ง ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ข้าว ภูมิประเทศเป็นที่ราบสูง มักจะประสบปัญหาภัยแล้งเป็นประจำทุกปี รายได้ประชากรต่อหัวต่อปี หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท สำหรับเทศบาลตำบลหนองสองห้อง ได้รับการยกฐานะจากสุขาภิบาลหนองสองห้อง เป็นเทศบาลตำบลหนองสองห้องเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีพื้นที่ สามจุดสอง ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วยชุมชน เจ็ด ชุมชน ประชากร หกพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คน รายได้ของเทศบาลไม่รวมเงินอุดหนุน ยี่สิบสาม ล้านบาท หนองน้ำสาธารณะหนองหูลิง ซึ่งใช้เป็นที่ปล่อยสัตว์น้ำในวันนี้ เป็นแหล่งทรัพยากรน้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในอดีต ซึ่งประชาชนใช้ประโยชน์ในด้านเกษตรกรรม ต่อมาได้รับการสนับสนุนงบประมาณทำการขุดลอกให้เป็นแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์สำหรับประชาชนในท้องถิ่น และเป็นแหล่งน้ำนำมาทำระบบประปาที่ได้มาตรฐานสำหรับใช้อุปโภคบริโภค ในนามของทุกส่วนราชการทุกองค์กรในอำเภอหนองสองห้อง ขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านกำธร ถาวรสถิต ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะและในลำดับต่อไปนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ลงนามถวายพระพรขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ ค่ะและขอกราบเรียนเชิญท่านได้ขึ้นบนเวทีเพื่อเปิดกลวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะลำดับต่อไปค่ะ